เฮ้ยโอ้โหแม่พ่อเป็นสไปเดอร์แมนจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่กว่าเกือบแล้วเฮ้ตรงนี้คุ้นๆมันใน trailer นะมีแผ่นดินไหวด้วย โอ้โห
巨大な蛇。
เราต้องเตะพัดผ่าน ไอ้หมอนี่ไปอะนะซึ่งตรงนั้นมีถ้ำ เยอะเยอะเยอะโอ้ย ไหน อ้าเข้าไม่ได้โอ้โหอย่าอย่าอย่าผมมาทำอะไรแถวนี้ล่ะพี่ไปทางอื่นเอาละตัวตูเห็นทางสว่างของตัวเองแล้วแหละ ไอ้ตรงนั้น มันเป็นซาราพักใจโยโย่หูเข้าก่อนละ เฮ้ยมึงรู้รู้ได้ไงรู้รู้ได้ยังไง มานี่ดิ <laughs> มึงอือหือตาดีนักใช่ไหม เนาะเนาะหนึ่งดอกตาบอดไปดิขอทุกท่านเชิญพบกับท่าเต้นช้าๆของแม่งูใหญ่อะนะ <laughs> ไปเร็ว เอาตรงนี้มีพลปืนกับยักษ์เอาร้องไห้ทำไมวะนะมีพลปืนอยู่สองคนนะนะซึ่งต้องกำจัด เป็นอย่างแรกเลย Say hi my friend ไม่เดินไว้ มันนี่ดิ สวยงามกรุณามาทีละคนนะคะ ดูให้ถี่ถ้วน เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยปะวิชาดาบปะวิชาดาบตายซะอุ้ยแกอีกแล้วเหรอ มาเลยแม่คนงามมาเลยแม่โอ้โหเบาหวิวมาเล่นกันสิคะวุ้ยเยอะๆฟาดฟาดฟาดฟัน เอามมองไปไหนวะนะเฮ้ยทางนี้เออมานี่สิ โอ้ เชื่องช้าซะเหลือเกินนะมาจบเรื่องนี้กันเถอะพี่ เสียเวลาจริงๆ
木陰よ。かわいそうなオラの馬子よ。や、爆竹なんぞで脅かしよって。
อ้อม้าแพ้ประทัดขอบคุณมากสำหรับข้อมูลเออ thank you นะ Spider-Man Spider-Man ชักใจเร็วเขาจะอุ๊ อุ๊ว้าว นี่มันคือสถานที่กว้างใหญ่ไพศาลและมีทัศนียภาพที่สวยงามเกะ ว่าตัวกำลังอัดภาพสวยๆมึงมาเล่นโดต้าเลยตอนนี้วะแม่งขัดกูเหลือเกินโอ้ยแป๊บนึงไปปิด stream แป๊บ
รอแป๊บ
ความชิบหายมาเยือนอีกพอปิด stream เกมก็หลุด
คุณไม่ได้ออกจากเกมอย่างถูกต้องมีสิทธิ์ทำให้ save เกมเสียหายได้
แล้วทีนี้ checkpoint ตูอยู่ไหนวะเนี่ย ฆ่าศัตรูหมดแล้วหรือเปล่านี่ลองกลับ ไปเช็คที่เก่าแป๊บหนึ่งอะนะ อ๋อศัตรูเกิดใหม่ แต่ เกิดเกิดแล้วตายเลยเรากลับมาที่วิวอันสวยงามของทัศนียภาพที่เป็นสนามรบอันกว้างใหญ่และน่าจะเป็นลานบอสนะครับถ้าลงไปเนี่ย เอายังไม่มาในต้องเก็บของนี่ก่อน ถ้าเก็บของชิ้นนี้แล้วก็ เอาเอา ตุยตุยยังไม่ทันได้เก็บเลยโอ้นักรบขย่มม้านักรบหยุดหยุดอุ้ย มิได้รับประทานโอ้ยจะโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจใจเย็นพี่เลือดเลือดหือเหรอได้เขามาแพ้ประทัด <laughs> เออเออวาด เอาละเขาตั้งหลักได้แล้วเอาไปไหนลูกเฮ้ยกลับมาคุยกันก่อนมานี่ วาดโอ้ยโอ้ยโอ้โหเอาไม่ไม่ดีแล้วไม่ไม่ไม่โอ้ย โอเคจ้าบ่นไปก่อนเลยได้จ้าเอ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 าตูกดทันแล้วทำไมมึงไม่โดดไอ้ Sekero เอาเอาประประทัดว่าวอีกอุ๊ยรับได้จ้าเอาประทัดไปรับประทาน โอกาสนี้ละตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือ หนึ่งดอกจ้าเอาอื่นแถมให้เอาไปไหนแล้วลูกมาก่อนรับทุกกระบวนท่าอุ้ยอย่า อุ้ยอยู่กระโดดได้ด้วยมาดีดเย้ยก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะเอาประทัดไปดอกฟาดฟาดฟาดครบกระบวนท่าเอาแถมแถมให้เยอะๆแถมลดแรกจะอู้ไปซะแล้วเดี๋ยวแม่ฉันต้องได้กินกุ้ง เดี๋ยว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 แม่ฉันต้องได้ กินเอาว่าวอย่างมีประสิทธิภาพมันจบแล้วล่ะโอนิเกียวบุ ชื่อ ขอความรักดีๆไม่ให้ ตัวลองอีกท่อนจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยอุ้ย อุ้ยม้า โอ้ม้ามันมาดูใจเจ้าของด้วยโอ้ชิบหายแล้วโอ้โหกำลังสนุกโอ้กูสงสารม้าเลย ขอขอโทษ
รอแป๊บ
ยังไงชีวิตก็ต้องสู้ต่อไปอะนะผมหายเศร้าจากเจ้าม้าเมื่อกี้แล้วเราก็ต้องเดินทางฟันฝ่าอุปสรรคที่เรา ถูกพวกมันขวางกั้นไว้เราจะสู้กับมันแล้วก็บุกไปหาองค์ชายเพื่อช่วยองค์ชาย ไม่ทันไรก็เฮียอีกแล้ว อุ้ยมาสองมาสองมาสองก็อุ้ยยะมาสองก็ไม่หวั่นมาสองก็ ขอแดกยาแป๊บหนึ่ง ผู้ชื่อ ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือ ส่วนแกจับอุ้ยเจอคอมโบไม่ทันคอมฟาดก่อนฟาดก่อนบล็อกจ้า ได้แล้วโตขึ้นมาต้องขัด รองเท้าโอ้ไม่สอนก็จำเอาไว้นะเออพวกเองก็วางการ์ดให้หันหลังให้ตูบ่อยเนาะ เออตายฟรี ที่เหลือเข้าชาร์จเขาเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หัวร้อนมาจากไหนวะเนี่ย บอกแล้วเล่นเกมแพ้ติดต่ออุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเล่นเกมแพ้ติดต่อกันอย่าเล่นเกมแพ้ติดต่อกันโอ้ยเจอ งัวมันก็เหมือนม้างัวมันก็เหมือนม้ามันต้องแพ้ประทัดมันต้องแพ้ประทัดเอออย่างนั้นประเคน combo อะไรจะ combo combo ฟันทุกอย่างที่เอ้ย ไม่เองก็ฆ่าไม่เองก็ฆ่าจะยืนวนอีกนานไหมเนี่ยฮะเข้ามาเออมาเลยมาเลยจ้ามาอุ้ยว้าวเอาตูก็ว้าว ไม่โดนหรอก โอ้เองกระโดดไกลดีเนาะ หนึ่งสองอุ้ยจะจะโอ้ยเองเป็นงัวสัญชาติสเปนหรือเปล่าเนี่ยฉันจะ สวมรอยมาทาโดเล่นกับเองให้ หมัดนี่ที่ไอตัวประกอบ ไอตัวหลักเองไงอยู่นู่นโอ้ยกูตั้งหลักก่อน ตั้งหลักแป๊บหนึ่งนะดูเชิงก่อนเอ้ยหลบ เอาไปหนึ่งทีสิไอ้ไอ้ไม่โดนไม่โดนเออหาจังหวะหาจังหวะ แต่จะประทัด ประทัดประประทัดประประ มึงไม่กลัวประทัดเฉยเลยอุ้ยอุ้ยทำไมคุณเป็นคนกระโชกโฮกหักทำไมคุณเป็นคนกระโชกโฮกหักฮะอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอามุมกล้อง มุมกล้องเชี่ยอะไรมึงมันยากกว่าบอสตัวเมื่อกี้โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ๊ยโอ๊ย ตัวไม่ไหวจริงเนี่ยวันนี้รู้สึกอยากกินสเต็กเนื้ออยากกินสเต็กเนื้อรอก่อนเถอะเองได้เป็นมื้อค่ำตูแน่ขมอนกุยเชีย ล็อกเราก็ไม่เลยรอที่จะประทัดใส่ ประสานคอมโบสามสี่ห้าหกแน่อุ้ยอุ้ยทำโอ้ท่าอะไรนะเอ้าไม่เคยเห็นท่านี้ อ้าว เอ้ยสเต็กเนื้อ ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ดูตอนดึกๆด้วยนะครับ
รอแป๊บ
เอาละเหมือนตอนนี้เราต้องปีนหลังคาเพื่อขึ้นไปที่พระราชวังซึ่งใช้ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เอา เอา แล้วก็ เฮ้ยมันทำอะไรวะเนี่ย ชักใหญ่เร็วก็สไปเดอร์แมนเฮ้ยมันมีอีกตัวอู้เดี๋ยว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  มันปาดาวกระจายได้ด้วยเอ้ยอย่าอย่าอย่าอืมปาอุ้ยตุ๊มันฟาดฟาดฟาดอุ้ยจะกูพุนแล้วเนี่ยปัดปัดอืมเอาปะปามาเยอะๆปามาเยอะๆเออแค่นั้นแหละเอ้ย อ้าวตรงนี้มีอีกตัวเอ้ยจืดอุ้ยอุ้ยตรงนู้นก็มีอุ้ยตายแล้วเดี๋ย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 วแป๊บหนึ่งนะ เอ้ย โอ้มีอีกตัวด้วยชิบหายตูไม่สนแล้วตูลุยเดี่ยวแล้วจ้าไม่ต้องมาสู้กับตูตูจะไปของตูอย่าเพิ่งมา ยุ่งกับตูได้ไหม ทางนี้เลี้ยวเลี้ยวขวาเป็นแน่แท้โอ้ตรงนั้นมีของโอ้ตูเรียบนี้ก่อนมันมีเอ้ยอย่าเพิ่งโอ้โหมันเรียกพวกด้วยมันเรียกพวกเอาของไม่เก็บแล้วเอ้ยตรงนี้ไปได้เอา เอามีจุด save ด้วยจุด save เออ <laughs> สบาย ไงเองมีประตูให้เปิดด้วยแฮะ ดูไม่น่าไว้ใจสักเท่าไหร่อะนะ โอ้โอกิฟซี่โอ้โอลาล่าผมว่าเขายังไม่เห็นผมหรอกนะเรา ไปทาง เ เห็นแล้วล่ะ โอ้เอาดาบไม่ชักดาบมาด้วยเอาดิเอาดิเอาดิโอ้แม่งชักโคตรไวโอ้ยชิบหายแล้วเหลือแค่ฟุกวะ ไม่ฟุกด้วยไม่ฟุกด้วยโอ้ชิบขอตั้งหลักแป๊บหนึ่งนะครับโอ้ยโอ้โหชักไวมากโอ้ชักไวขนาดนี้สงสงสัยว่าจะชักบ่อยสินะ Round two begin โอ้จุดนี้รับไปสิรับรับไป อ่ะ แล้วเราก็ตายดื้อๆเลยเอาเรามันตรงนี้มีของให้เก็บฮะ ฮะ มีปีศาจอยู่ที่อาชินะสายฟ้าอาจารย์เชียงเสียงปลาโมเทเมนาโรและใช้มาข่าวคือให้ตีกับสายฟ้าขณะที่เท้าไม่ติดพื้นเหมือนจะบอกใบ้อะไรบางอย่างแต่ มันไม่มีอะไรมั้งเฮ้ยลืมไปเหอะเลยวะ ชักใหญ่แล้วก็สไปเดอร์แมนชุดละฮัมฮัมก็ใหญ่เอาเอาเอาถึงแล้วล่ะ เอา ไอ้นี่มันเอ้ยเราถึงตัวองค์ชายแล้ว เราต้องเงยหน้าแล้วพูดไปว่า
You son of a bitch!
<laughs> พร้อมสู้อยู่แล้ว Come on เราเคยเจอกันแล้วนะ มาคอมอุ้ยอุ้ย combo ใหม่ combo ใหม่ไม่เท่าไหร่หรอกหยุดแล้วมันเริ่มใช้ธนูถี่ขึ้นมา ว่ายไม่โดน ตีเข้าไปรับอุ้ยหยุดเอาเฮ้ยดูให้ถี่ถ้วนอย่าแทงมาเขาจะแถมให้เอ้ยเจ๊โอ้ยแถมให้อีกข้าฟันเจ้าเจ้าฟันข้าข้าฟันเจ้าเจ้าฟันข้าข้าฟันเจ้าโอ้ยเยอะเยอะเอาอีกแล้วดูให้ถี่ถ้วนแล้วก็แถม <laughs> โอ้ยจะเดี๋ยวโอ้ยโยเกือบเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหน่าจะแรงนะนะรับดาบให้ข้าสักสามเพลงสิ ผ่านอีกแล้วเอาดาวกระจายไปอ่ะอ่ะลำไปลำ <laughs> ลำเหมือนตอนต้นเกมเนี้ยเราเนี่ย <laughs> ข้าอ่านออกนะอุ้ยโอ้โหเกือบไปนี้แถมให้ ไม่โดนไม่โดนเออดาวกระจายไปเอ้ยเอ้ยเอาดูให้ถี่ถ้วนไม่ทันไหมเอาเสร็จ ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือเหมือนคอมโบจะไม่ต่างจากไอ้ต้นเกมที่เราไปฝึกกับมันมาแล้วอะนะตายซ้ำตายซ้ำอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอู้ มัวแต่พร่ำ Round two begin Come on baby เออบล็อกทันเฮ้ยโอ้โหธนูนาทูนาทูธนูธนู เอาดูให้ถี่ถ้วน จบแค่นี้แหละ เออตอนเล็กๆไม่ เฟสสองโอ๊ยมึงมีลักสองก็แบบโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพึ่งโอ้ยเกือบไป ตื้อแถมให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว นี่คือท่าที่เขาล่ำลือกันว่าเป็นท่าสายฟ้าฟาดสินะ เราต้องรับการโจมตีโดยเท้าไม่ติดพื้นถึงจะไม่เป็นอันตรายขอบคุณมากเลย ไอ้เฮียไม่ทำให้กูดูดีขึ้นเลยเราจึงไปกินโอ้มาแล้วจ้าขอกินยาแป๊บเกนอิจิโร่ฉันขอองค์ชายของฉันกลับไปเถอะโอ้ยจะ ตั้งรับสมบูรณ์แบบ ฟาดแถมเข้าไป โอ้ยอืมบล็อกทัน เฮ้ย อืมรับไปเอาไม่โดนโอ้ยจะจะทำไรจะทำไรจะโอ้ยจะไม่โดนแถมให้จ้า ว้ายไม่โดน มาแล้วแหละ เอากลับไป ดำนั้นคือสนองไงล่ะ เฮ้ยยิงให้โดนวายไม่โดนเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ เอากลับไป ฟาดแถมให้แถมให้ เอาละนายกำลังจะมอดนายกำลังจะมอดนายกูตูด้วยตูกำลังจะมอดเอา ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือ เอาไปก็สองโตขึ้นมาต้อง ขัด รองเท้า ไม่ต้อง continue แม่งกูตายงัวเพลิงบ่อยกูอีก โอเคตอนนี้เราก็ได้กำจัดเจ้าอ๋อโอเคได้เพิ่มโจมตี ตอนนี้เราอ่ะอ๋อโอเคได้ skill ตอนนี้เราก็ได้กำจัด กูกูกูจะได้พูดไหมเนี่ย